โอ้ไม่อยากไปเล่นแดงเดือด ไม่อยากไปเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับ ล่าสุดริชาร์ดคีครับ กูรูช่องบีนสปอร์ตกล่าวหาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดส เพลย์เมเกอร์ของแมนยูจงใจรับใบเหลืองครบโควต้าเพราะไม่อยากมีส่วนร่วมในนัดถัดไปที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลคู่อริตัวฉกาจนะครับบรูโน่สวมปลอกแขนลงเต็มเวลา แต่ไม่สามารถช่วยแมนยูพ้นความพ่ายแพ้บอร์นมัธได้นะครับแพ้คาบ้าน0-3แถมช่วงท้ายยังเข้าไปพูดบางอย่างกับปีเตอร์แบงค์นะครับผู้ตัดสินชี้ขาดจนรับใบเหลืองกลับมา นั่นเลยทำให้บรูโน่ครับซึ่งฤดูกาลนี้ออกสตาร์ตตัวจริงเกมลีกตลอด16นัดแรกโดนใบเหลืองครบ5ใบหมดสิทธิ์ลงนัดสำคัญสัปดาห์หน้าที่ไปเยือนลิเวอร์พูลด้วย แล้วทางด้านของริชาร์ดคีครับได้พูดกลางรายการพูดถึงบรูโน่บอกว่า ผมคิดว่าเราคงเห็นตรงกันวันนี้บรูโน่ตั้งใจโดนใบเหลืองเพื่อให้ตัวเองถูกแบนในเกมกับลิเวอร์พูล ตอนนั้นเหลือเวลาไม่ถึง10นาทีแมนยูโดนนำ 3-0 และพวกเขาก็ถอดใจหมดแล้วมันอาจจะเป็น4หรือ 5-0 ด้วยซ้ำไป ผมไม่สามารถคิดถึงเหตุผลได้อีกพฤติกรรมวันนี้ของบรูโน่ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรทำนองนั้นบรูโน่รู้ดีว่าสัปดาห์ถัดไปอาจจะเป็นวันที่แย่กว่านี้สำหรับสโมสรและเขาก็เจตนาโดนใบเหลืองเพื่อไม่ต้องไปเจอเกมนั้น เรื่องนี้สรุปบุคลิกของบรูโน่ได้เป็นอย่างดีเขาไม่ใช่กัปตันเขาไม่ใช่ผู้นำทีมเจ้าของปลอกแขนแมนยูตัวจริงอย่างรอยคีนบอกแบบนี้มาทั้งฤดูกาล ส่วนทางด้านของไมเคิลโอเว่นตำนานนักเตะผู้เคยเล่นในทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูร่วมแสดงทัศนะถึงบรูโน่บอกว่า บางทีอาจจะเป็นความจริงที่บรูโน่ไม่อยากไปเยือนแอนฟิลด์หากผมเป็นเขาก็คงคิดแบบนั้น ขณะเดียวกันผมก็สงสัยว่าตลอดอาชีพเขาโดนใบเหลืองเพราะโวยวายผู้ตัดสินมาแล้วกี่ครั้งบรูโน่ควรแสดงความรับผิดชอบและเป็นผู้นำทีมมากกว่านี้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ริชาร์ดคีแล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ ได้ตำหนิบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่อยากไปเจอกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าถึงไปเอาใบเหลืองครบโควต้าแบบนั้นนะครับ ไปโวยวายเพราะอยากได้ใบเหลืองหรือเปล่าสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในเกมเมื่อคืนนี้ที่แพ้กับบอร์นมัธแบบ สุดจะเหลือเชื่อนะครับ3-0ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม